Hello everyone มาพบกับ English by Kru Bee อีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้น unit ใหม่กันแล้วนะคะ หรือว่าบทเรียนใหม่นั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็น Unit 6 หมายถึงอะไรคะ หมายถึง Unit ที่เท่าไหร่คะ 6 Unit ที่ 6 นั่นเองค่ะ เรื่องอะไรคะ ถ้าใครที่เคยเปิดหนังสือก่อนจะรู้ว่าเรื่องอะไร ตามสไลด์เลยค่ะ เห็นไหมคะ Unit 6 จะพูดเกี่ยวกับเรื่อง important days important days ก็หมายถึงว่าวันสำคัญต่างๆ นั่นเองค่ะ นักเรียนรู้จักวันอะไรบ้างคะ วันสำคัญยกตัวอย่างเช่น Mother Day เมื่อมี Mother ก็ต้องมีวันอะไรคะ Father Days New Year's Day Christmas Day สงกรานต์ Day ถูกต้องไหมวันนี้ค่ะ ซึ่งใน unit เนี้ยมันจะพูดเกี่ยวกับเรื่องวันสำคัญต่างๆ ว่าวันที่เท่าไหร่ วันสำคัญวันนั้นทำกิจกรรมอะไรเป็นต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดู content ที่เราจะเรียนใน Unit 6 หรือว่า Important Day กันเลยค่ะ ซึ่ง content นะคะจะมีเยอะมากเลยนะคะ content ก็หมายถึงเนื้อหานั่นเองลูก content หมายถึงเนื้อหา ซึ่งในคาบนี้นะคะ คุณครูจะสอนแค่ 2 หัวข้อนี้ค่ะ หัวข้อที่ 1 ก็คือ Day of the week ก็หมายถึงวันของสัปดาห์นั่นเองนะคะ แล้วเราก็จะไปทำ quiz กันก็คือแบบทดสอบนั่นเองค่ะ และหัวข้อที่ 2 ที่เราจะเรียนกันในคาบนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่อง months of the year months of the year แล้วก็ไปทำ quiz กันนั่นเองค่ะ นักเรียนสังเกตดูนะ day ทำไมมี s months ทำไมมี s ใครตอบได้คะ บางคนอาจจะตอบอยู่ในใจแล้วก็คือมันมีหลายวันแล้วก็หลายเดือนถูกต้องไหมลูกมีมากกว่าหนึ่งนั่นเองเขาโดยส่วนมากการทำเอกพจน์ให้เป็นพหูพจน์เขาจะใส่ s ลงไปในคำนามถูกต้องไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูหัวข้อแรกที่เราจะเรียนกันในวันนี้เลยค่ะ หัวข้อที่ 1 นั่นก็คือ day of week Day of week is so easy for you I know ถ้าเป็น day of week มันง่ายมากนะลูก มันง่ายมาก so easy ใช่ไหมสำหรับนักเรียนครูคิดว่าแบบนั้นนะคะ ซึ่งนักเรียนรู้จักแล้วว่า day of week how many มีกี่วันคะ how many day มี 7 วันถูกต้องไหมลูกก็เริ่มตั้งแต่ Sunday วันอาทิตย์ ให้นักเรียนฝึกอ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะ Sunday วันอาทิตย์ Monday วันจันทร์ Tuesday วันอังคาร Wednesday วันพุธ Thursday วันพฤหัส Friday วันศุกร์ Saturday วันเสาร์ ซึ่งปกติถ้าไม่ติดโควิดนะ คุณครูจะให้เราเนี่ยหัดท่องแล้วก็จะมีสอบอ่านด้วยนะคะ เกี่ยวกับ day of week หรือว่าเป็น month ก็คือนั่นคือเดือนนั่นเองค่ะ เวลาหัดท่องนะลูก ลองฝึกตามคุณครูบีนะคะ Repeat after me ก็คือพูดตามฉันนะ Sunday Sunday วันอาทิตย์ พูดเลยค่ะ พูดเลย โอเค Monday Monday วันจันทร์ Tuesday Tuesday วันอังคาร Wednesday Wednesday วันพุธ Thursday Thursday วันพฤหัส วันพฤหัสบดีนั่นเองนะคะ Friday Friday วันศุกร์ Saturday Saturday วันเสาร์ นักเรียนลองฝึกอ่านได้นะคะ ใครที่ฟังไม่ทันย้อนได้นะลูก อีกครั้งหนึ่งค่ะ Sunday วันอาทิตย์ Monday วัน Tuesday วัน Wednesday วัน Thursday วัน Friday วัน Saturday วันเสาร์นั่นเองนะคะ เห็นไหม easy ไหมคะ easy แต่คุณครูอยากให้นักเรียนท่องแล้วจำคำศัพท์ได้เลย ยกตัวอย่างเช่น Monday วันจันทร์มีตัวอะไรบ้างนะ Monday Monday วันจันทร์ ถ้านักเรียนเวลาท่องอะลูกคำว่า day มันจะมีเหมือนกัน ก็คือมีตัวอักษร day ก็คือ day ให้นักเรียนจำแค่คำข้างหน้า ยกตัวอย่างเช่น Sunday วันอาทิตย์ใช่ไหมคะ นักเรียนก็สะกดเป็นคำไป Sunday เหมือนแบบเว้นวรรคกะลูกเว้นวรรค Sunday Sunday วันอาทิตย์ ยกตัวอย่างแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลองทำ quiz กันเลยค่ะ ก็คือไปทำแบบทดสอบกันดีกว่านะคะ ว่านักเรียนเรียนเมื่อกี้จะยังจำได้อยู่ไหม ดูนะ ให้เวลานับ1ถึง5 1 2 3 4 5 โอเค let's start ไปเลยค่ะ มาดูแบบทดสอบเรื่อง day of week นะคะ นั่นคือแบบทดสอบเรื่องวันนั่นเองค่ะ ข้อที่ 1 กันเลยค่ะ เขาบอกว่า we don't เดี๋ยวครูใส่เลเซอร์ก่อนนะคะ We don't go to school this day. พวกเราไม่ได้ไปโรงเรียนวันนี้ค่ะ นักเรียนคิดว่าข้อไหนดีคะ A Monday B Sunday C Wednesday ข้อนี้ตอบอะไรคะ ตอบข้อ B boy เย้ ใครถูกคะ คิดตามเลยนะ ข้อ 2 ค่ะ เขาบอกว่า The day before Thursday is วันที่อยู่ก่อนวันพฤหัสคือวันอะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกเดี๋ยวย้อนกลับก่อนข้อ 2 เมื่อกี้กันนะคะ ข้อ 2 เมื่อกี้ก็คือ the day before Thursday is วันที่อยู่ก่อนหน้าวัน Thursday หมายถึงอะไรคะ ข้อนี้ตอบอะไรคะ ข้อนี้ตอบตึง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 อยู่ก่อนหน้าวันพฤหัสค่ะ นั่นก็คือ Wednesday โอเค very well. Next ต่อไปข้อ 3 ค่ะ เขาถามว่า the day before Friday is วันที่อยู่ก่อนวันศุกร์คือวันอะไรคะ Thursday Tuesday Wednesday อยู่ก่อนวันศุกร์คือวันอะไรคะ วันพฤหัสภาษาอังกฤษคืออะไรคะ Thursday. Very well. Next ข้อ 4 ค่ะ เขาบอกว่า the day after Monday is ข้อนี้ไม่แปลให้ละ The day after Monday is after หมายถึงหลัง เขาบอกว่าวันที่อยู่หลัง วันอะไรคะ Monday คือ ใช่แล้วค่ะ คือวันอะไรคะ ถัดจากวันจันทร์คือวันอะไรเอ่ย ตึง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 ก็คือ Tuesday วันอังคารนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ 5 ค่ะ A day of the week is วันหยุดของสัปดาห์คืออะไรคะ A Friday B Monday C Saturday ข้อนี้ตอบอะไรคะ ตอบข้อ C Saturday โอเค คือวันเสาร์นั่นเองนะคะ ถัดไปค่ะ หมดแล้วมี 5 ข้อนะคะ ถัดไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เรื่องเดือนกัน เมื่อกี้เราเรียนหัวข้อวันไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปมาดูเรื่องเดือนกันเลยครับ เดือนในภาษาอังกฤษมีทั้งหมดกี่เดือนคะ How many months of the year?
มีกี่เดือนคะ มี 12 เดือน ใครยังท่องภาษาไทยไม่จบมีไหม มกรากุมภามีนา เหมือนเคยได้ยินเพลงจ๊ะไหมคะ เออ นั่นแหละ ท่องตามนั้นเลยนะคะ Months of the year ก็คือมีทั้งหมด 12 เดือนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเราฝึกอ่านทีละเดือนนะคะ ให้นักเรียนออกเสียงตามคุณ Kru Bee ด้วยนะคะ เดี๋ยว Kru Bee ใส่ปากกาเลเซอร์ก่อน มาเดือนแรกกันเลยค่ะ เดือนแรกของปี นั่นก็คือ January Repeat after me ออกเสียงตาม Kru Bee January มกราคม February เดือนกุมภาพันธ์ March มีนาคม April เดือนเมษายน May เดือนพฤษภาคม ท่องเป็นจังหวะได้นะ June เดือนมิถุนายน July เดือนกรกฎาคม August เดือนสิงหาคม September เดือนกันยายน October เดือนตุลาคม November เดือนพฤศจิกายน December เดือนธันวาคม Again please ออกเสียงอีกรอบนะคะ นักเรียนสามารถออกเสียงตาม Kru Bee เลยนะรอบนี้นะอ่ะออกเสียงพร้อมกันได้เลยนะคะอ่ะ one two three January เดือนมกราคม February เดือนกุมภาพันธ์ March เดือนมีนาคม April เดือนเมษายน May เดือนพฤษภาคม June เดือนมิถุนายน July เดือนกรกฎาคม August เดือนสิงหาคม September เดือนกันยายน October เดือนตุลาคม November เดือนพฤศจิกายน December เดือนธันวาคม เวลานักเรียนท่องอ่านนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เวลาจำว่ามัน spell หรือว่าสะกดมีตัวอะไรบ้างนะคะ นักเรียนเวลาอ่านสมมติว่า January มันมีกี่พยางค์ January มีสี่พยางค์ใช่ไหมนักเรียนอาจจะแบบท่องเป็นจังหวะสี่พยางค์ก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้า Kru Bee จำ Kru Bee จะจำทีละอาจจะทีละ3ตัวอักษรในนั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Kru Bee จะจำเป็น JANUARY เหมือนเป็นจังหวะ JANUARY เดือนมกราคม เห็นไหม ถ้านักเรียนจำ January กับ February นี่ มันจะอ่านออกเสียงเหมือนกัน ซึ่งสี่ตัวสุดท้ายมันจะเหมือนกันเลยค่ะ เห็นไหม UARY ถ้าเป็นเดือนกุมภาพันธ์ครูบีก็จะอ่าน ท่องจำ อันนี้เป็นเทคนิคการจำนะครูบีจะจำเป็น F E B ก็คือ Feb ถูกต้องไหมคะ Blue ก็คือ F E B R U A R Y February กุมภาพันธ์ ส่วน March เดือนมีนาคมครูบีก็จะจำเป็น M A R C H M A R C H เห็นไหม แล้วแต่เทคนิควิธีการของใครเลยลูก ทำไมครูบีถึงจำได้ ก็เพราะเกิดจากการฝึกฝนและการท่องไง ถ้าเราหัดท่องตอนแรกถามว่าได้ไหม ไม่ได้ หัดท่องทีละคำ ได้คำที่หนึ่ง ไปอ่านคำที่สอง ได้คำที่สองไปอ่านคำที่สาม ซึ่งการอ่านไม่ใช่ว่าสมมติว่านักเรียนอ่านคำที่หนึ่งคำที่สองเสร็จแล้วนักเรียนจะท่องแต่ตัวที่สามเวลาสมมติว่านักเรียนอ่านคำที่หนึ่งกับคำที่สองได้แล้ว นักเรียนไปอ่านคำที่สามนักเรียนก็ต้องอ่านคำที่หนึ่งคำที่สองไปด้วย แล้วก็พร้อมกับคำใหม่หนึ่งคำ เวลาอ่านซ้ำคำนี้ได้ นักเรียนก็ไปท่องอันนี้ครั้งหนึ่ง จากนั้นก็กลับมาท่องสามคำอันเดิม พร้อมกับคำใหม่หนึ่งคำ วนไปแบบนี้จนครบ 12 คำนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาทำ quiz เกี่ยวกับเดือนกันเลยนะคะ ให้ดูแล้วก็จำค่ะ one two three four five โอเค next ไปทำ quiz แบบทดสอบกันเลยค่ะ แบบทดสอบเรื่อง months of the year แบบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำข้อหนึ่งพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ เขาถามว่า The first month of the year is เดือนแรกของปีคือเดือนอะไรคะ A July B January C June จับเวลาค่ะ ข้อนี้ตอบข้อ B boy นั่นคือ January เป็นเดือนแรกของปีนั่นเองนะคะ ข้อถัดไปค่ะ ข้อ 2 หรือว่า the second นั่นเองนะคะก็ถามว่า Halloween is in this month วันฮาโลวีนเนี่ยอยู่ในเดือนนี้ A October B August C February วันฮาโลวีนคือวันที่เขาแต่งเป็นผีนะลูก เหมือนเพิ่งผ่านมาเองนะ ใครจำได้คะ วันฮาโลวีนอยู่ในเดือนไหนคะลูก ข้อนี้ตอบอะไรคะ ข้อนี้ตอบ A and ก็คือ October เดือนตุลาคมนั่นเองค่ะ ถัดไปข้อ 3 ค่ะ เขาถามว่า the month after July is เดือนที่อยู่หลังเดือน July คือเดือนอะไร July ในภาษาอังกฤษหมายถึงเดือนอะไรคะ เดือนกรกฎาคม ถูกต้องไหม เดือนที่อยู่ถัดจากเดือนกรกฎาคมคือเดือนอะไรคะ A October B August C February ข้อนี้ตอบข้อ B boy นั่นก็คือ August ถัดจากเดือนกรกฎาคมนั่นเองค่ะ ถัดไปข้อ 4 ค่ะ ข้อ 4 เขาถามว่า the month of Christmas is เดือนของวันคริสต์มาสเนี่ยคืออะไรคะ A October B August C December เหมือนวันคริสต์มาสจะอยู่ในเดือนนี้นะ นั่นก็คือเดือนธันวาคม ภาษาอังกฤษคืออะไรคะ คือ December ข้อถัดไปค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ของแบบทดสอบเรื่องเดือนนะคะ Valentine's Day is in this month วันวาเลนไทน์เนี่ยอยู่ในเดือนนี้ A January B February C March ไม่มีใครไม่รู้นะ Valentine Day วัน Valentine Day อยู่ในเดือนไหนคะ เดือนกุมภาพันธ์นั่นก็คือภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ February ตอบข้อ B โอเคค่ะสำหรับคาบนี้นะคะ เราก็เรียนกันแค่ 2 หัวข้อนะคะ นั่นก็คือเรื่อง day แล้วก็ month คุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยไปฝึกอ่านไปฝึกท่องนะ เหมือนที่คุณ Kru Bee ได้บอกเทคนิคไปก่อนนี้ อาจจะท่องเป็นจังหวะเพลง หรือใครจะจำแบบไหนก็ได้ขอให้เราจำได้นั่นเองนะคะว่า เดือนวัน เดือนไหนวันไหนมีตัวสะกดอะไรบ้าง หรือว่ามีตัวอักษรตัวไหนบ้างนั่นเองนะคะสำหรับงานวันนี้ค่ะ คุณครูให้นักเรียนก่อนหน้านี้นักเรียนได้แบบฝึกหัด unit ที่ 6 ไปแล้วใช่ไหมคะนั่นก็คือเป็นเรื่อง important day ให้นักเรียนเปิดไปหน้าแรก นักเรียนเห็นหน้าแรกไหม ที่เขาบอกว่า exercise 1.1 ให้นักเรียนอ่านแล้วทบทวนวันเดือน และวันที่เป็นภาษาอังกฤษ คุณครูจะให้เราไปอ่านทบทวน ให้อ่านนะไม่ต้องทำอะไร แค่ให้ฝึกอ่านไม่ต้องจดอะไรทั้งสิ้นนะคะ ให้ฝึกอ่านเดือนกับวันก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เราเรียนเดือนกับวันเนาะยังไม่ได้เรียนเรื่องตัวเลข ให้นักเรียนฝึกอ่าน day แล้วก็ month ค่ะ ใครที่จำไม่ได้ออกเสียงว่าอะไรสามารถ search อินเทอร์เน็ตได้ค่ะ หรือว่าย้อนกลับไปฟังคุณครูออกเสียงก่อนหน้านี้ แล้วก็จดลงไป ถ้าจำไม่ได้จดดีกว่าจำถ้าจำไม่ได้จดจะดีกว่าจำพรุ่งนี้ ถ้าจำพรุ่งนี้อาจลืมได้ ถ้าเขียนมันอยู่ในนี้ตลอดไง ออกเสียงว่าอะไร January เดือนมกราคมหนูก็เขียนคำอ่านเป็นภาษาคำอ่านของหนูลงไปนั่นเองนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับคำนี้ bye bye see you again next time.